Don't worry, Gregory. I can see your search history. What the?
meme นี้พี่ว่าดี part ที่สิบใช่ตอนนี้รายการเรามาถึงสิบตอนแล้วเว้ยเย้ part ที่สิบนี้เราได้อัปเกรดระบบหน้าผมใหม่นั่นเองเนี่ยผมสามารถกระพริบตาได้ปิงปิงอ่ะหลับตาข้างหนึ่งไม่แน่ใจมองเห็นไหมนะรวมถึงตัวผมเนี่ยสามารถแหกปากได้ด้วยแบบเนี้ยอ่าแอแอ แอแฟ มเหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับชอบส่วนไหนในคลิปนี้ก็อย่าลืมปักหมุดลงมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมไปลุย
Nothing beats a Jet two holiday.
ฮะ
And right now, you can save fifty pounds per person.
Now you can see fifty pound per person that two hundred check out for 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 family
That's two hundred pounds off for a family of four. We've got millions of free
ฉากแรกนี่แบบงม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 แบบอือดูดกันร้อนแรงจัดอะแต่เอาจริงๆมาทุกวันนี้ผมยังจำบทมันไม่ได้เลย Darling hold my hand Nothing beat a jet two holiday right now you can save fifty pound per person
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
that two hundred อะไรวะ
That's two hundred.
two hundred pound off for family of four อะไรสักอย่างอ่ะลืมแล้วอ่ะคือไอ้บทสุดท้ายนะคำมันเยอะแล้วมันต้องพูดเร็วมากผมจำบทไม่ได้เลยอ่ะ
I ask if you have anything to say to your owner?
Nothing beats a Jet two holiday. And right now,
เอาไปหายเลย โอ้เข็มขัดสั้นมากเลยนะครับผมผมนึกว่าคนในเต็นท์เนี่ยจะกลัวนะเว้ยปรากฏว่าเอาชอบเฉยเขาเต้นเลยดูดิเมื่อกี้อะตึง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 
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty.
ไอ้ยีราฟเป็นฟุกุฟิแต่ดูน่ารักไปเลยอะเจอนี่ ไม่อยากคิดสภาพตอนกลางคืนอะเอ๊ะหรือจริงๆมันตั้งใจเพ้นแบบนี้เพื่อการคนมันบุกเข้ามาตอนกลางคืนวะ ฟุบอะไรอะ Dark Souls โอ้ย พี่เอาเทไปถึงไหนอะไอ้เกมอะไรอะมันเหมือนเกมตระกูลโฟอะแต่ mood and tone มันเป็นอินเดียอะอย่างชอบอะถ้าแบบเสยหลบเออเฮ้ย Unleash the Avatar โอ้ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดดูแล้วกันว่ามันมีแค่ trailer หรือมี demo หรือมันเริ่มวางขายหรือยังนะ ฮะ ฮะ ไม่มีรูดฟิปด้วยอ่ะแบบคืออย่าบอกนะว่านี่คือ reaction ของคนดูเวลาเห็นโมเดลใหม่ของผมแบบนี้น้องชื่อลิกบี้ใช่ไหมผมเห็นน้องอ่ะบ่อยเว้ยอยู่ใน TikTok เนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยไปติดตามก็ได้ฮะ
อ๋อมีเรื่องหนึ่งในวิงในวิง
อือหือ แบทแมนเหรอ
ช่วยบอกฉันอย่างสิ พูดมาตามตรงห้ามโกหกนะ
อ่ะฮะ
ใส่ชุดนี้ฉันดูอ้วนไหม
ฮะ ฮะ จะลีดยังได้
ผีแต๋วเข้าสิงเหรอ
คือในเรื่องมันมีอย่างนี้จริงเหรอ เพราะว่าในสมัยเด็กเนี่ยผมมั่นใจว่าผมก็ดูพวกจัสติสเนี่ยมาเยอะระดับหนึ่งนะเว้ย แต่ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย มีจริงเหรอ โคตรโดนเฟ้นจัดอะเป็นอะไรที่แหลมากเลยนะเว้ยแบบแบทแมนเล่นแบบเล่นเกรียนๆเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เออ
My bad, my bad. No, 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 it's okay.
พี่ชายแพ้เสียงในหัวนั่นแหละ ตามนั้นแหละผมว่าใครที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถเนี่ยถ้าเห็นมันแบบมีแท่นอะไรแบบให้เหินขึ้นได้เนี่ยถ้าแพ้เสียงในหัวก็คงอยากขับเหินแบบพวกในเกมรถเขียงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอกเว้ย เก้าเก้าวันเหรอ โอเคหนีไปเพื่อนเดี๋ยวเราทวงเวลาไว้เองอ้าว
Boy, what the hell, boy?
เอา เอาคือโทษนะกูยืนอยู่ตรงนี้กูยืนขวางเพื่อนกูมึงควรจะแดกกูก่อนไม่ใช่เหรอก็ขวางมันก็เข้าไปแบบไปไปกระโฟกเพื่อนอะอะไรของพวกมึงเนี่ยฮะแต่เอาจริงๆไหมพอเห็นคลิปนี้แล้วผมนึกถึงอีกคลิปหนึ่งว่ะเข้าไปเดี๋ยวช่วยเอง มาดิมาดิหนีไปเร็วเพื่อนพี่ไปเอาเอา พี่ชายเกือบเท่แล้วว่ะให้กูไปอย่างเท่ๆไม่ได้เหรอ ผมเชื่อว่าคนที่เห็นภาพเนี่ยตีความได้สองความหมายไว้คือหนึ่งอุระกำลังคิดว่าเฮ้ยทำไมนมใหญ่จังเลยกับสองทำไมม้าข้างมันพกปืนมาด้วยวะเออ เอาไปว่าช่างมันเถอะครับผมเราไปกันดีกว่าวู้ยน่ากลัว มันเหมือนมีมผู้ชายที่มันแบบแสงแยงตาไอ้มีมนั่นน่ะ ห้ามให้อาหารฝ่าฝืนลงโทษขังรวมกับเสือ แต่ผมว่ามันก็ไม่แย่นะถ้าสมมุติว่าเอาไปขังรวมกับอีวาอ่ะเผื่อใครงงแล้วว่าอีวามันคืออะไรนะเอวามันเป็นเสือเขาเรียกว่าเสือเผือกผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสือพันธุ์อะไรนะแต่หน้าตาคือแบบน่ารักเป็นมิตรมากเลยอะรถในห้างขนยังไงเออเนาะผมสงสัยมากเลยพวกรถที่มันอยู่ในห้างเนี่ยเขาขนขึ้นมาได้ยังไงวะ
Nothing beats a Jet two holiday.
ฮะ
Right now, you can save fifty pounds per person.
โอ้มันก็คืออย่างนี้เหรอเวลาเขาขนขึ้นมาก็คือเขาขนขึ้นมาบันไดเลื่อนแล้วก็ใช้คนสักยี่สิบคนเนี่ยช่วยกันขนขึ้นมาอย่างนี้เหรอ อะไรวะเนี่ยโรบอกวะ One kill and one verify เพื่อนมันคงบอกเบียดอะภาคการกรีดร้องของอสูร อันนี้เป็นดราก้อนบอลภาคภาษาไร้ขอบเขตนะครับผมแต่รู้อะไรไหมผมพอเดาออกเลยเว้ยว่าบรรยากาศหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมขอเพลงแป๊บหนึ่งนะเฮ้ <laughs> ดูเหมือนว่าแกจะไม่เข้าใจนะโลกไม่ใช่ที่ให้แกได้ยึดครอง อะไรเอ็กโซฟิตเหรอไล่ผีอ่ะฮะ อ่ะฮะ ฮะ ผมก็ไม่คิดว่าผีมันจะเฮี้ยนขนาดนี้เฮี้ยนระดับเหมือนเกมติดบั๊กอะ อะไรอะ เฮ้ยจักรยานไม่ใช่ ผมว่าใช่แน่ๆผีหลอกวิญญาณหลอนเมนชั่น อ่ะสไปเดอร์แมนเซ็นให้หน่อยครับ พี่ชายแม่งสไปเดอร์แมนของจริงพี่แม่งมี spider sense อู้ โอ้ยผมว่าทำได้ฮุบ โอ้ยฮะวะ เอ๊ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ฮะ ไม่ไม่ไม่ดิเออผมจำได้ว่า Analog Horror มันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ เผื่อใครที่ไม่รู้จักคลิปแบบนี้นะครับผมมันเรียกว่า Analog Horror นะครับผมมันคือการทำให้พวกคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่เนี่ยมาดัดแปลงให้มาดูเป็นคลิปแนว Analog แบบพวกคลิปจากแผ่นซีดีแผ่นเทปอะไรอย่างเงี้ยครับปกติ Analog Horror เนี่ยมันจะพยายามทำบรรยากาศและ sound effect ให้มันดูน่าอึดอัดหรือน่ากลัวแต่แบบนี้ไม่ใช่แน่ๆมันไม่ควรเป็นเสียงแบบ meme Goofy Art แบบนี้เนี่ย อ๋อเกมยากุซ่าผมเชื่อว่ามันจะต้องร้อง Skibidi นอน Skibidi dom dom เฮ้ ปกติถ้ามันเป็นคลิป meme ยากุซ่าแบบนี้อ่ะมันจะต้องถือไมค์ขึ้นมาแล้วร้อง Skibidi dom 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 yes yes ดีไม่ใช่หรอวะทำไมมันมาเป็นเวเลยได้วะเบื่อ
Characters here do get a bit quirky at night.
หืม ผมเชื่อโฟนกายแล้วครับผมแปลกจริงนะครับผม ฮะยากุซ่า อ่ะฮะเป็น cutscene เหรอ เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะเว้ย อ่ะฮะ ผู้ชมโอ้โหสไลด์อย่างเท่เลยเอา แล้วก็เลี้ยวหนีนะนะ แล้วเอ็งจะสไลด์ทำไมวะฮะ ฮะ ฮะทำไมมันกลายเป็นเกมโซนิกไปแล้วได้วะโอ้โหแล้วแล้วแล้วโอ้โหถึงควงแบบนี้ควงแบบนี้คือใช่เลยโซนิก reference เลยโอ้โห รอบก่อนนะเว้ยเผลอ skip ไปอ่ะเกมเปลี่ยนเลยเว้ยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เว้ยรอบนี้เนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจดูก็ยังเปลี่ยนแบบงงๆว่ามาเป็น way นี้ได้ยังไงโคตรงงแต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเว้ยที่ไม่งงแน่ๆคือไข่กูมิ่งนะครับผมซึ่งไข่กูมิ่งเนี่ยใช้ง่ายครับไม่งงแน่นอนด้วยนวัตกรรม Safe-Tech ที่เล็มขนและไม่บาดไม่คันไม่มีทำจากเซรามิกกันน้ำได้ไม่เป็นสนิมหลังจากที่ผมใช้มาสองเดือนเนี่ยรู้สึกโล่งมากหลังผมอาบน้ำเนี่ยตรงน้องชายผมเนี่ยไม่รู้สึกถึงความอับชื้นเลยเพราะไม่มีขนน้องชายที่อมความชื้นไว้และถ้าอยากดูแลให้น้องชายของคุณสะอาดกว่านี้ผมขอแนะนำ KAÏ Cleanser ครับเป็น cleanser ที่ออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดน้องชายโดยเฉพาะเนื่องจากมันไม่ใช่สบู่มันเลยช่วยถนอมผิวลดแบคทีเรียและให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงมาพร้อมกับสองสูตรคือสูตรอุ่นสู้หนาวแอร์แรงแค่ไหนก็ไม่หวั่นและสูตรเย็นสู้แดดสดชื่นพร้อมลุยวันที่สิบห้ ห้าถึงสิบหก กันยาเนี่ยไข่กุ้งมิ่งและไข่ Cleanser มีโปรลดราคาด้วยนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยและที่สำคัญคือระวังของปลอมด้วยครับของแท้เนี่ยต้องสั่งซื้อที่ร้านไข่กุ้งมิ่งเท่านั้นนะของปลอมเนี่ยมันไม่คมเหมือนกับของแท้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ โทษโทษโทษมันทำให้ผมนึกถึงใน จี ที เอ อ่ะเวลามันไถผมเนี่ยมันไถทีเดียวแล้วทรงผมเปลี่ยนเลยอ่ะเมื่อพูดถึงสิ่งต้องสาปในหัวคนอื่นอ่าเป็นพวกตุ๊กตาแอนนาเบลพวกวัตถุต้องสาปอะไรอย่างนี้ในหัวกู อ่ะเผื่อใครงงเผื่อใครงงนะเว้ยชุดนักเรียนมันจะมีความต้องสาปอย่างหนึ่งเว้ยคือใส่แล้วมึงจะปวดขี้และมันมีเงื่อนไขในการปวดขี้ด้วยคือมันจะไม่ปวดขี้อยู่บ้านเว้ยคุณแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนอยู่บ้านนะไม่มีปัญหาเว้ยแต่ถ้าคุณไปที่โรงเรียนโดยใส่ชุดนักเรียนเนี่ยคุณจะปวดขี้ไม่รู้ว่าทำไมแล้วยิ่งแบบสมัยเด็กๆแบบอนุบาลปฐมวัยอะไรอย่างเงี้ยของผมเนี่ยที่แบบชุดมันแกะยากเขาเรียกว่าอะไรคือชุดพวกอนุบาลปฐมวัยเนี่ยมันจะไม่มีเข็มขัดแต่ว่ามันจะมีพวกกระดุมติดเอาไว้มันทำให้แบบถอดยากอะไรอย่างเงี้ยเวลาขี้อ่ะลำบากชิบเป้งเลยแล้วเวลาไปขี้ที่โรงเรียนนะเว้ยสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือความสะอาดของห้องน้ำและเพื่อนมึงอ่ะเผื่อใครไม่ get นะเว้ยไปดูไอ้คลิปรีโปสที่ผมเล่นกับพี่โปกอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นเลยเว้ยนั่งขี้อยู่ดีมันจะมีไอวานขี้แตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย just it just it เยี่ยวว่ะแบทแมนเยี่ยวว่ะเห็นเงี้ยผมก็ทำได้เหมือนกันเว้ยอ่ะดูนะสามสองหนึ่ง อุ้ย เฮ้ยอ๋อ Fortnite แต่ว่าเป็น map Squid Game โอเค หุยเนียนไหม ผลไหม หุยหุย อู้รอดไป เออโอเคทำไมมันมีสติกเกอร์ เดี๋ยวนะแล้วพี่ชายเขาไม่เอะใจเลยเหรอว่าทำไมมันมีสติกเกอร์โกคูเต็มไปหมดเลย แต่เนียนก็ถือว่าผ่านนะ มีร้านไหนทำไก่ต้มหลุดไหมครับ อ่าฮะ อะไรอะแมวอ่ะฮะแมวกับแมวฟอฟิง ซ้ำเน่าถูกต้องเหตุผลที่โฆษณาต้องเล่นกาก
अपने फिल्टर से निकाल लेता हूँ और कई गुना छह number filter से आगे निकल देना होगा और सामने जितने भी सेना आ रही है सबसे बचाते हुए इसको पहुंचा देना होगा।
เออเนี่ยมัน ก็เล่นได้เห็น ไหมเนี่ยมันก็ไม่เห็น ตายเลยโอ้โห เนี่ยเห็นไหมได้ เพียบเลยอะ เนี่ยทีเนี้ยก็ทำลูป
सेना को आगे निकाल देते हैं और सामने आगे कुछ और सेना की और आगे भी।
ไปเรื่อยๆให้สบาย แล้วจริงๆไม่ไม่ยาก
अब इसके साथ फाइट कर देने के तो छह नंबर फिल्टर से इसको दोबारा से आगे निकाल देना होगा सेना को पूरी को।
เลย เออเออเออ เออเออเออ
अब दोस्तों सामने एक और कांटों वाला।
เออเออ ซุปเปอร์คลีโคตรแปลกเลย ฮะ ฮะ โอ้โหดูหน้ามันเฮ้ยแต่ผมก็ทำได้อ่ะดูนี่นะ แซม
นับจะมีทุกวันนี้ได้ นับต้องเสียเวลาเสียชีวิตตั้งแต่เด็กเสีย
ฮะ
นับต้องเสียเวลา
อ่ะฮะ The Last of Us สองเหรอ อ่ะ ป้าไปแล้วไงต่อ
Don't scream.
อย่าร้อง เจ๋งเยี่ยมมากครับผมเขาไม่ร้องจริงๆด้วยครับผมเขาตายแล้วก็แต่มึงลึงอะไรเนี่ยเอลี่มันตายแล้วมึงลึงอะไร
You remember me?
เขาคงจำได้มั้ง ตายแล้ว เขาตายแล้ว
You remember me.
กระสือดิบเดดบายอ๋อผีไทยตัวใหม่ไอ้กระสืออะ ไอ้กระสือดิบของจริงว่ะอย่าลืมผมไม่รู้ว่ามีใครได้เห็นผีตัวใหม่ใน Dead by อย่างนะมันเป็นผีไทยครับผมมันเป็นผีกระสือแหละแต่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอ๋อก็กระสือใช่ไหมล่ะไม่ เชื่อผมคุณไปดูแอนิเมชันตัวเต็มของมันก่อนแล้วคุณจะมองกระสือไม่เหมือนเดิมเชื่อผมโอ้แต่มันมันทำถึงจริงของ Dead by กระสือทำถึงมากอ่ะฮะ อ๋อเกมหั่นขนมปัง TikTok อ่ะก็คือหั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วขนมปังมันก็จะฟันลงฟันลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าโห ไม่เหลือแล้วมันจะหั่นยังไงวะ perfect cut แบบ literally perfect cut อะแบบ cut จริงๆอะแบบ perfect เลยอะสมบูรณ์แบบเลยอะสาธุเป็นบุญตาจะจัด ฮะ Project Zomboid เหรอ พี่ชาย train มาให้วิ่งแค่หนึ่งนาทีมันเลยออกมาเป็นประมาณนี้เว้ยเอ้ยไม่สิไม่ได้ train มาด้วยตัวเองดิ train ด้วย เอ ไอ อ่ะไม่เชื่อนะเว้ยเวลา train สัตว์ให้เดินด้วย เอ ไอ ดิมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย เนี่ยเนี่ยไอหมาป่าเนี่ยก็ train ด้วย เอ ไอ เหมือนกันมันเลยเดินแบบนี้ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู meme nongwan TV กันดีกว่านะครับผมใน Discord น้องว่านนะครับผมใครที่ยังไม่เคยเข้ามาก็เข้ามากันได้นะครับผมลิงก์อยู่ในใต้คลิปวิดีโอ สิบอันดับฮาโลที่แข็งแกร่งที่สุดใน nongwan TV อันดับที่หนึ่ง เฮ้ยคนมันจะ get มุกไหมอ่ะคุณ เอ็ม จี เอส คืออันนี้เนี่ยมันเป็นมุกที่ผมออกไปเล่นในงาน Ultimate Fun Fest ด้วยตอนที่ผมขึ้นเวทีเนี่ยวีทุกคนเขามีฮาโลกันหมดเลยอ่ะผมไม่มีคนเดียวด้วยความที่แบบอิจฉาเว้ยผมก็เลยไปถอดล้อมอไซค์แถวๆงานนี่แหละเอามาใส่แค่นั้นแหละบอลโลผมเอาไปคืนแล้วนะเว้ยอย่าแจ้งความผมคืนเรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับผมใครที่ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมใครที่อยากสนับสนุนค่าตัดต่อวิดีโอให้กับผมก็สามารถฝาก membership หรือส่งซุปเปอร์แดงมาก็ได้นะครับคุณผู้ชมชอบคลิปไหนในนี้สุดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับและปักหมุดด้วยนะครับคนอื่นจะได้ดูได้ง่ายๆนะโอเควันนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับไว้เจอกัน part หน้านะครับ